วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุพบศพที่ลอยน้ำมาติดบริเวณป่าในซอยบางด้วนแยก สิบแปด ตำบลด้วนอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการโดยเหตุการณ์นี้ได้ส่งกลิ่นเหม็นตลับอวนและสลดศพพบการสัตว์กัดแทะอย่างหนักรวมถึงการพบรอยสักชื่อแก๊งบนร่างศพซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความสงสัย เมื่อตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบว่าร่างผู้เสียชีวิตคาดว่าได้ตกน้ำ จากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีสภาพเน่าเปื่อย และมีรอยสักตามร่างกายโดยสภาพเสียหายนี้น่าจะเกิดขึ้นมาแล้ว หลายวันคาดว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าวันและพบว่าเสียชีวิตคาดว่าเป็นคนต่างถิ่น นายสัมพันธ์ชื่อได้ถูกปกปิด อายุ ห้าสิบห้า ปีผู้พบศพได้ให้ข้อมูลว่า เขาได้พบศพในช่วงเที่ยงพอเห็นศพกลับไปเรียกรับพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งนายฉัตรชัยชื่อได้ถูกปกปิด อายุ สามสิบห้า ปีเพื่อนของผู้เสียชีวิตกล่าวว่าผู้เสียชีวิตเคยบ่นเรื่องเครียดและเศร้าและได้มีการประกาศตามหาผ่านสื่อโซเชียลตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงมอบร่างผู้เสียชีวิต ให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีสมุทรปราการเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตและพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตโดยรอคำตอบจากญาติเพื่อนและผู้รู้จักเพื่อให้ได้การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในอนาคต